สวัสดีครับ คือตอนนั้นก็ย้ายมาทำงานที่ไปรษณีย์สิงห์บุรีก็เป็นคนชอบขับมอเตอร์ไซค์ก็ปรากฏว่าได้พบ ป้ายของ SAM ที่ติดอยู่ที่หน้าทรัพย์สินของเขาที่ประกาศขายทีนี้ก็ทำให้รู้จักตอนนั้นก็ดูทางเว็บไซต์บ้างอะไรบ้างในสิงห์บุรีแล้วก็เริ่มขับดูก็เลยไปพบ อยู่ตัวหนึ่งอยู่แถวๆอำเภอเมืองสิงห์บุรี ก็เลยโทรเข้าไปเขาก็มีเจ้าหน้าที่มาไขให้ดูบ้านหลังนั้นฮะแล้วบ้านตอนนั้นรู้สึกจะราคาประมาณ 400,000 กว่าเองนะ บ้านหลังนี้นะฮะติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยและอยู่ในอำเภอเมืองด้วยนะครับ จริงๆประสบการณ์ที่ซื้อขายกับ SAM เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าวิธีจะซื้อจาก SAM เนี่ยมันมีหลากหลายวิธีและมันมีที่อื่นด้วยไง แล้วก็เราก็เริ่มเข้าอินเทอร์เน็ตดูทั่วประเทศเลย ก็เลยมองโอกาสทางอื่นมากกว่าแล้วเริ่มที่จะหาแหล่งเงินทุนแล้ว เพราะว่าลำพังแค่เงินออมของเรามันไม่เพียงพอธนาคารเกือบทุกธนาคารนี่ไปมาหมดครับขอสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตเพราะเรามีสลิปเงินเดือน เราก็ไปขอเปิดสินเชื่อเขา นะครับแล้วก็เริ่มไปวางมัดจำซื้อ ที่ดินแปลงเล็กบ้างแปลงใหญ่บ้าง เหมือนเรามีหลายช่องทางเป็นการเพิ่มโอกาส ที่เป็นอสังหาที่เป็นบ้านเนี่ยฮะก็ประมาณ 3 4 5 หลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งหลังละก็เกินล้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ โดยภาพรวมนะฮะแต่ทรัพย์สินที่เป็นที่ดินนะ ก็เยอะพอสมควรก็เกิน50 ไร่แต่ถ้าเป็นโฉนดนี่ก็กำลังรอแบ่งอยู่ก็ น่าจะเป็นหลักร้อยแล้ว เอาง่ายๆว่า20 ล้านไม่อยู่ ใช่ครับใช่ ใช่ ครับ ไม่ผิดครับไม่ผิด <laughs> ขอให้ทุกท่านเนี่ยมาเถอะ มาลองศึกษาเรื่อง SAM เข้าไปตามเว็บไซต์หรือโทรศัพท์ไปเนี่ยหากับเซลล์ SAM Comfort Zone เนี่ยสำคัญมากออกมาให้ได้ แล้วก็แบ่งทรัพย์บางส่วนนะไปเพื่ออนาคตฝังไว้ใต้ดินเหมือนอย่างที่ผมฝังอ่ะ4 ปี 5 ปีมันกลายเป็นล้านเป็น2 ล้านโดยที่ส้มหล่นนะครับ ผมไม่ได้มีสมส้มนะ <laughs>